สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาดูร้านมิชลินไกด์ในจังหวัดเชียงใหม่กันนะคะ และตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้านแรกกันแล้ว นั่นก็คือแดนข้าวมันไก่ วันนี้นะคะ ร้านแดนข้าวมันไก่เนี่ยเป็นร้านแรกเลยที่เราอยากจะพาทุกคนมาดูนะ กับรายการ And Action พากิน เย้ จุดเด่นของเขาเลยก็คือไก่ข้าวมันหอมมาก แล้วก็แน่นเม็ดเรียงสวย ส่วนน้ำซุป กลมกล่อมอย่างนี้เลยค่ะ และนอกจากนั้นเติมได้เรื่อยๆ ทั้งวัน เออ เอาสิเราตอนนี้จะพาไปดูบรรยากาศภายในร้านก่อนนะว่าคนเยอะมากทุกคนโอ้ แดดก็เยอะเหมือนกันเลยตาหยีไปหมดแล้ว ให้ดูไก่ของเขาแบบไก่อวบอ้วนมากๆ สิ่งแรกที่ต้องทำเลยคือยังไม่สั่งอาหารนะ หยิบบัตรคิวก่อนไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้กินนะนี่เพราะว่าที่นี่ร้านนี้คนเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องหยิบบัตรคิวกันก่อน แล้วก็รอตามคิวแล้วค่อยสั่งอาหารนะคะ ที่พนักงานที่นี่เยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าเขามีลูกค้าเยอะตลอดทั้งวันเนาะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ ไปเลย And Action เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็ได้ข้าวมันไก่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อยากให้ดูข้าวของเขาว่าแบบเม็ดเรียงสวยมาก หอม ข้าวเฉยๆยังอร่อยเลยอ่ะ ข้าวมันไก่ที่หอมและมันแบบนี้หากินยากมากนะ แล้วมีความเค็มๆในตัวแบบโอ้น้ำจิ้มยังไม่ต้องเลยอ่ะ แบ่งให้คนดูกินด้วย อ่า อร่อยอ่ะ น้ำซุปเขาก็หอมมากอ่ะ สดชื่น ดูน้ำจิ้มของเขานะคะ ให้มาแบบไม่ห่วงเลยนะ แล้วนอกจากนั้นเครื่องเคียงเนี่ย โอ้โห พวกขิง พวกพริก น้ำซุปเติมได้เรื่อยๆ ส่วน น้ำจิ้มก็เติมได้เรื่อยๆเหมือนกัน สุดยอด เพราะฉะนั้นตอนนี้ขออนุญาต วาบ วาบน้องเขาลงไป เป็นคนแซ่บๆอะนะ ชอบกินอะไรแซ่บๆ ได้ค่ะ มา นมสดใส่ถุงฮะ เอานมสดใส่ถุงนะคะ ตอนนี้นะคะ สิบโมงแปดนาทีนะ ให้ดูบรรยากาศในร้านก็คือ คนยังแน่นเอียดเหมือนเดิม แต่จะบอกว่าร้านนี้เขาทำไวมากเลยนะ ทำแบบโต๊ะต่อโต๊ะโต๊ะต่อโต๊ะแบบไวมากๆ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานเสิร์ฟ พนักงานทำไก่ พนักงานทำข้าวเนี่ยคือเขาแบ่งคนทำกันไปเลยอย่างเงี้ย กินต่อดีกว่า อร่อยทุกคำที่ได้จากเข้าปากจริงๆอ่ะ มาแล้ว สามสิบห้าบาทใช่ไหมคะคนสวยชื่ออะไรคะ น้องแฟมมี่ใช่ไหมอายุเท่าไหร่คะ
เก้าขวบ
อายุเก้าขวบไหนไหนไหนมานั่งกับพี่มามาใกล้ๆเลยมาเรียนอยู่ชั้นอะไรคะ
ปสามค่ะ
ปสาม ช่วยแม่ขายน้ำเหรอใช่ไหมโอ้โหถุงนี้นะทุกคนสามสิบห้าบาท ใหญ่มาก ใหญ่มากและหนักมากด้วย ร้านน้องแฟมมี่นะคะชื่อร้านตาเป่งแฟถุงนะคะก็จะอยู่ถัดนี่เลยกับร้านแดนข้าวมันไก่นะคะน้องเฟมี่บอกว่าเปิดทุกวันเนาะตั้งแต่แปดโมงบางวันก็แปดโมงครึ่งใช่ไหมคะถึงเที่ยงนะคะสามารถมาหาน้องเฟมี่ได้ถ้าไม่ช่วงปิดเทอมก็เสาร์อาทิตย์นะ ฝากมาอุดหนุนน้ำร้านหนูด้วยนะคะนี่เอาพูดหน่อย
ฝากมาอุดหนุนร้านหนูด้วยนะคะ
เออขอบคุณค่ะ ตาเป่งเนี่ยเป็นภาษาเหนือนะทุกคน เอ้า อ๋อได้แล้ว ตาเป่งก็คือแบบ ตาแจ้งอ่ะเอาตาแจ้งก็เหนืออยู่ดี ตาสว่างไงนี่กว่าเหมือนคนกินกาแฟแล้วแบบตาสว่างเนี่ยตาเป่งตาแจ้งเนี่ยโอ้ อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะร้านนี้เราขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแต่ส่วนร้านหน้าร้านมิชลินไกด์จะเป็นร้านไหนเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันต่อไปส่วนใครที่อยากมาร้านแดนข้าวมันไก่นะคะเดี๋ยวเราจะมีปักหมุดที่ตั้งเวลาเปิดปิดนะคะเอาไว้ให้ใต้ description ของเราตรงนี้เลยนะฝากไว้ด้วยนะคะกับ And Action นี่แค่ร้านแรกนะเนี่ยที่ได้รับรางวัลมิชลินไกด์ต่อไปจะเป็นร้านไหนอยากรู้ใช่ไหมล่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ก่อนนะถ้ากดแล้วรอดู อี พี ต่อไปได้เลย